สำหรับตัว Apple Watch Series 2 นะครับ ก็ตัวเรือนนะฮะก็คือเหมือนกับรุ่นแรกครับ ไม่มีผิดเพี้ยนแล้วเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็น้ำหนักหรือไซส์เนี่ยแทบจะเท่าเดิม ส่วนเรื่องของ ความสามารถหรือฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือตัวเครื่องของ Series 2 เนี่ยก็คือกันน้ำที่ 50 เมตร พาไปว่ายน้ำได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี built-in GPS อันนี้ก็คือคนที่ขี่จักรยานหรือวิ่งเนี่ยน่าจะชอบสำหรับการไปวิ่ง outdoor หรือว่าขี่จักรยานแบบพอลาไปต่างจังหวัดหรือไปขี่บนถนนก็คือตัวเครื่องเนี่ยสามารถ track GPS เส้นทางได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาตัว iPhone นะครับ สำหรับตัว Apple Watch Series 2 ที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะที่มีปรับปรุงเนี่ยถ้าไม่นับว่าเป็นเวอร์ชัน Nike เนี่ยหลักๆเลยก็คือตัวฝาหลังครับเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นเซรามิกเหมือนรุ่นบนๆนะฮะจากรุ่นเดิมเนี่ยที่เป็นรุ่นแรกหรือแบบ Series 1เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นสีดำเนี่ยฮะจะเป็นพลาสติกสำหรับน้ำหนักของสายนาฬิกาตัว Apple Watch Nike Plus นะครับก็จะมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นสายที่เป็น Sport Band ปกตินะครับ ตัวสาย Sport Band ปกติเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 32 กรัมนะครับ ตัวสาย Nike Plus น้ำหนักอยู่ที่ 28 ครับ 28 กรัม ก็เป็นสายที่เป็นไซส์เดียวกันนะฮะ ML ตรงนี้นะครับสำหรับสายนาฬิกาของรุ่น Nike เนี่ยด้วยความมันเป็นสายพรุนแบบนี้ครับพอเราใส่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ตัวหมุดเนี่ย มันจะใส่ไปที่รูไหนก็ได้นะครับ ก็คือคุณจะใส่เบ้ซ้ายเบ้ขวาอย่างเงี้ย ก็คือใส่ได้หมดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือถ้าคุณเคยชินกับตัว Sport Band อันเก่าเนี่ยที่มันมีอยู่ช่องเดียวเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเล็งให้ดีนิดนึงในช่วงแรกๆ แล้วก็ใส่ให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับ ส่วนการใส่เนี่ยก็คือเป็นสาย Sport Band ทั่วไปครับ เพียงแต่ว่ารูตรงนี้มันมีเยอะหน่อยก็คือปักหมุดตัวหมุดเนี่ยให้ตรงกับตรงตัวตรงกลางแค่นั้นแหละครับ สิ่งที่พิเศษสำหรับตัว Apple Watch Nike Plus นะก็คือตัวของรุ่นนี้จะมีหน้าปัดนาฬิกาที่เป็นรุ่นของเขาเองตรงนี้นะครับ เพิ่มมาให้ 2 แบบซึ่งก็จะมี 2 สีก็คือเป็นสีขาวกับสีแบบเขียวเหลืองสะท้อนแสงเนี่ยครับก็คือจะสลับสลับกันนะครับแล้วก็หน้าปัดก็จะเป็น 2 แบบก็คือเป็นแบบดิจิตอลกับอนาล็อกก็คือดิจิตอลก็คือเป็นตัวเลขแล้วก็อนาล็อกเป็นแบบเข็มตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาของตัว Apple Watch Nike Plus เลยตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่แกะกล่องเนี่ยก็คือเขาจะมีแอป ตัวที่เป็น NRC หรือ Nike Running Club เนี่ย ปรากฏขึ้นมาอยู่ในนาฬิกาเลยตั้งแต่ต้นก็คือเขา pre-install มาให้เลยตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วแอปเนี้ยก็คือเราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดมาลงเองก็ได้นะครับในสำหรับรุ่นปกตินะไม่ได้เกี่ยวว่ามีอยู่แค่ในรุ่นของ Nike Plus ตรงนี้นะครับ สำหรับการเรียกใช้ตัว GPS ในตัวเครื่องของ Apple Watch Series 2 แม้ว่าเราจะ disconnect กับตัวโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการเรียกใช้ได้นะครับ โดยตัวการเรียกใช้ GPS เนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัติ เมื่อมีการเรียกใช้แอป อย่างเช่นการเรียกใช้แอป Workout เราก็เลือกเมนูการออกกำลังกายที่เป็น outdoor นะเช่นการวิ่ง หรือการปั่นจักรยานนะครับที่เป็น outdoor เนี่ยตรงนี้ก็จะมีการเปิดใช้ GPS อัตโนมัติ แต่ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยตัว GPS เนี่ยพอเรามันทำงานเราจะไม่ทราบเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่ามันพอเรากด workout ขึ้นมาเนี่ยเราเลือกไปที่ outdoor run ตัว outdoor run เสร็จปุ๊บแล้วเราเลือก start เนี่ย เราจะไม่รู้เลยครับว่า GPS ทำงานอยู่แล้วหรือยังตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีการทำงานที่แบบอยู่เป็นเบื้องหลังเป็น background ไปเลยตรงนี้ ในทางกลับกันนะครับตัว GPS ของตัว Apple Watch Series 2 นะฮะก็คือจะไม่มีโหมด manual ที่ไว้เปิดปิดเองแบบว่าเข้าไปใน setting แล้วตั้งค่าไม่ให้ใช้ตรงนี้ไม่มีให้ตั้งค่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแอปอื่นก็ต้องดูก่อนครับว่าตัวแอปเนี่ยเขามีการอัปเดตให้รองรับการใช้งาน GPS ในตัวเครื่อง Apple Watch Series 2 ด้วยหรือยังตรงนี้นะครับ พอเวลาเราวิ่งเสร็จนะครับ แล้วก็มีการใช้ GPS เนี่ยอย่างเช่นการเลือก outdoor run อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะในตัวของ activity พอสรุป ตัวการออกกำลังกายเนี่ย มันจะมี แผนที่ปรากฏขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกเป็น indoor run ตรงเนี้ย ตัวแผนที่ตัว route ตรงเนี้ยจะไม่ปรากฏออกมานะครับ ข้อควรระวังในการใช้ตัว GPS นะฮะในขณะออกกำลังกายของตัว Apple Watch Series 2 เนี่ยร่วมกับแอปอื่นที่ไม่ใช่แอปของ Apple เนี่ยจากที่ลองเนี่ยก็คืออย่างตัว Nike Run Club นะฮะ Nike Plus Run Club เนี่ยก็คือผมเลือกเป็นการวิ่งแบบ outdoor เหมือนกัน ซึ่งจริงๆ แล้วตัวแอปเนี่ยก่อนหน้าจะมารีวิวเนี่ยก็คือหรือวิ่งทดสอบเนี่ยก็คือได้ลองแล้วล่ะว่ามัน track GPS ได้ทีเนี้ยพอมาตอนวิ่งทดสอบเนี่ยเลือกเป็น outdoor run เหมือนกัน แต่ ไม่ track GPS ครับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันทำให้ขาดความมั่นใจในการใช้งานไปหน่อยหนึ่งว่าถ้าเป็นแอปอื่นที่ไม่ใช่ของ Apple เนี่ยให้แอปมันสมบูรณ์พอที่จะแบบใช้งานหรือเปิดใช้ GPS ทุกครั้งหรือเปล่า จากการทดสอบนะครับวิ่ง outdoor มีการใช้ GPS แล้วก็ตัว heart rate sensor เนี่ย1ชั่วโมงใช้แบตเตอรี่ไป 15%ครับ ถามว่ามันพอเพียงกับตัวมาราธอนไหม ตรงนี้ก็ลองไปเทียบดูว่าเราอะตัวเราเองวิ่งมาราธอนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวคิดว่าตัว GPS ไม่ได้กินแบตเตอรี่เยอะครับ ตัวที่กินแบตเตอรี่เยอะน่าจะเป็นตัว track heart rate นี่แหละครับ ที่ใน 1 นาทีนะมีการ track 8ถึง12 ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้พอมันทำงานตลอดเวลาน่าจะใช้พลังงานมากพอสมควรครับ สำหรับฟีเจอร์ใหม่ของตัว Apple Watch Series 2 อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการกันน้ำครับที่ทำได้ดีมากขึ้นนะครับ โดย Apple บอกว่าตัวรุ่นใหม่เนี่ยก็คือกันน้ำได้ 50 เมตรครับ ก็คือตอนนี้ก็คือพาไปว่ายน้ำได้แล้ว ซึ่งในเมนูของ Workout เนี่ยเขาจะมีเมนูเกี่ยวกับกีฬาทางน้ำก็คือว่ายน้ำมาให้ด้วย 2 เมนูนะฮะก็คือเป็น Pool Swim นะครับแล้วก็เป็น Open Water Swim ตรงนี้ต่างกันยังไงครับ ตรงนี้ก็คือตัว Pool Swim เนี่ยจะไม่มีการใช้ GPS นะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยก็คือเขาจะให้เราตัวเครื่องเนี่ยจะให้เราใส่ระยะทางของสระว่ายน้ำที่เราจะว่ายเนี่ยว่ายาวเท่าไหร่ ซึ่งพอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ย กด next ไปเนี่ยก็คือตอนที่พอเริ่มต้นปุ๊บ จะเห็นหน้าจอว่ามันจะมีเป็น laps ขึ้นมานะครับ เป็น laps ก็คือเราว่ายไปกี่รอบ แตะขอบสระทีนึงก็คือ 1 นะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ว่ายไปกี่เมตร ใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจากที่ลองนะฮะในส่วนของที่เป็น Pool Swim เนี่ยก็คือใช้ ตัว track ที่เป็นจากความเคลื่อนไหวในเครื่องเนี่ยก็คือตรงอยู่ประมาณนึงนะครับแต่อาจจะไม่เป๊ะมากตรงเนี้ยก็คือใช้ดูคร่าวๆแต่เฮ้ยโอเค เราว่ายไปประมาณนี้แหละ เราว่ายไปกี่รอบแล้ว แล้วก็มีการใช้ระยะทางไปเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ อีกเมนูหนึ่งของการว่ายน้ำก็คือตัว Open Water Swim นะครับ เมนูเนี้ยก็คือสำหรับตัวการใช้งานสำหรับการว่ายน้ำที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้เราไม่ได้ว่ายน้ำในสระไปว่ายที่ทะเลไปว่ายที่แม่น้ำไปว่ายที่ทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ใช้การ track GPS ในการดูเส้นทางนะครับ ดูระยะทางว่าเราว่ายไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งพอกดเข้าไปเนี่ยในหน้าจอเขาจะไม่มี lap การว่ายน้ำนะครับ แต่จะเป็นระยะทางที่เขา track ได้นะครับ ตรงนี้ครับ ก็คือ track ได้จาก GPS ตรงนี้ของเขา ว่าเราว่ายไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็การว่ายน้ำทั้งสองแบบนะครับ เมื่อเราหมุน Digital Crown ตอนที่เราว่ายน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือพอปลดล็อกหน้าจอนะฮะ ตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยครับ ก็คือเขาจะมีการสั่นสะเทือนแล้วก็ยิงน้ำออกมาจากช่องลำโพงตรงเนี้ยไม่ให้มันเกาะอยู่ข้างในนะครับ สรุปโดยรวมนะครับสำหรับตัว Apple Watch Series 2 นะครับ ก็ถ้าบอกแบบตรงไปตรงมาเนี่ยก็คือตัวนี้ก็คือเป็นร่างสมบูรณ์ของตัวในซีรีส์ Apple Watch ที่เป็นหน้าปัดสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือมันคือรุ่นแรกที่มันขาดฟังก์ชันที่เราอยากได้กันก็คือตัว built-in GPS แล้วการกันน้ำที่ดี พอมาอยู่ในซีรีส์ 2 นะฮะที่มีการปรับปรุงเรื่องนี้ก็คือเฮ้ยมันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยน่าใช้มากขึ้นในแง่การ คนที่จะซื้อไปออกกำลังกายหรือจะเอาไปว่ายน้ำด้วยตัว Apple Watch Series 2 ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำตัวการ track เกี่ยวกับการว่ายน้ำออกมานะครับ ส่วนการใช้งานอื่นๆฟังก์ชันอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้คิดมากเนี่ยสำหรับคนที่มีตัวเครื่องรุ่นเดิมอยู่แล้วนะฮะตัว Series 1 หรือตัวรุ่นแรกเนี่ยก็คือแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ ยกเว้นเรื่อง GPS ที่มี built-in มาในตัว แล้วก็เรื่องของการกันน้ำที่ดีขึ้น ถ้าคุณไม่ได้ไปว่ายน้ำตรงนี้โอเค คุณไม่ต้องไปไม้เลยครับสำหรับตัว Apple Watch Series 2 ในรีวิวนี้เราขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในรีวิวต่อๆไปครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ